ນີ້ຫາເລາະໄປນີ້ ນີ້ລົງບົນໜ້າຜານີ້ກໍເລາະນີ້ໜໍ່ໄມ້
ຍິງຫຍັງລະ?
ໂອ້ຍ ກໍແນ່ຊື່ໆ ຂອງໄຫວນີ້
<laughs> ນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ພົບກັບຊ່ອງໄກ່ບ້ານນາອີກຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ຊິມາຕັດໄມ້ ຕັດໄມ້ໄປເຮັດເຮືອໄພມື້ບຸນຫໍ່ເຂົ້າປະດັບດິນ ແລ້ວທາງເພິ່ນພຸ້ນຫາໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວຜູ້ຕັດໄມ້ອີກຕ່າງຫາກ. ໄປເບິ່ງກັນເລີຍວ່າເຮົາຊິໄດ້ຫຼາຍບໍ່ໜໍ່ໄມ້. ຫຍັງລະ?
ນີ້ ມັນທີ່ຫົວມັນເພື່ອຊິໄດ້ສິບໂລ. ໂອ້ຍ ຈະເປັນເຂົາຄ່ອຍຂຸດມ່ວນ
ຕົວນີ້ນີ້ບໍ່?
ກໍມ່ວນ ເພື່ອຊິໄດ້ແນ່
ສາມຊະນິດ ມັນມີສາມຊະນິດ ເປັນຄືໃບໝາກ ແລ້ວກໍຄືໃບອັນນີ້.
ນີ້ວ່າໂລໜຶ່ງສິບພັນ
ສິບສາມ
ສິບສາມພັນ.
ຢູ່ຈີຫັ້ນໂລໜຶ່ງຫ້າແສນ.
ເອົາໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຕະບັດ. ແຍກທາງກັນຫາບໍ່? ແຍກທາງກັນໄປບໍ່?
ພວກນີ້ຫາກິນເດ້ ພວກກໍຈະກະຕັດໄມ້.
ແມ່ນແຕ່ວ່າໜໍ່ໄມ້.
ແມ່ນຄັກນີ້ເດ້. ໂອ້ ໜໍ່ຫຍັງສະມັນໃຫຍ່.
ເອົາຈຳບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ມັນແກ່.
<laughs>
ເຈົ້າຄືບໍ່ໄປນຳເຂົາ ເຈົ້າບໍ່ຕັດໄປ ຄືມານັ່ງກົ້ນຫາໜໍ່ໄມ້ບາດນີ້.
ຍັງບໍ່?
ໝົດແລ້ວ.
ໄປເບິ່ງກໍໄມ້ອີກ.
ຫາກໍໄມ້.
ເອີຍ ດອກບໍ່? ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິດຶງ ຕົວນີ້ຕະບໍ່? ຈຳໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ອີຫຍັງນີ້?
ໂຈດ.
ໂອ້ ແຊບເດ້ໜໍ່ໄມ້ໂຈດ.
ແຊບໂຕ ໂຈດ.
ມີບໍ່?
ມີໜໍ່ໜຶ່ງ.
ມີບໍ່ຢູ່ລຸ່ມ? ໃສ່
ນີ້ ຫັກເບື້ອງນັ້ນ ຫັກບຽດເຂົ້າໄປ.
ນີ້ບໍ່?
ຫັກເທິງໆ ໄມ້ນີ້ຫັກເທິງໆ.
ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ໂຈດ ໜໍ່ໄມ້ໂຈດເນາະ.
ແຕ່ຄົນມາຫາມັນກໍຢຽບຖິ້ມ.
ອ້າຍໄປເຈີອີກແລ້ວ ອ້າຍໄປເຈີໜໍ່ໄມ້ອີກແລ້ວ. ໜໍ່ໄມ້ໂຈດນີ້ໄດ້ແຊບກວ່າໝູ່ເນາະ ແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ແນວມັນເລີຍ. ໂອ້ຍ ຫັກເຖາະ.
ຄາວດຽວດອກເນາະ ກໍໄດ້ຫຼາຍ.
ແລະໂອ້ຍ ຄູບາ ເພິ່ນກໍມານຳ ແລ້ວນີ້ກິນເຂົ້າປ່າເພິ່ນວ່າຄູບາລິດ
นักใส่ซองกอ
นี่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 
เดี๋ยวในใกล้
ແນ່ຍ່າງມາກໍເຫັນໂລດເນາະ
โอ้ยเป็นสห
ນອນນີ້ຄູບາເຫັນບໍ່
เรื่องกินทองกินทุกนั่นนี่แต่บ่ได้วันนี้เออ
ໃສ່ຄູບາ
โอ้ยได้จะตาย
โอ้ย
มีดนะเปียกอันทางนี้เราจะจะป้าเฮ้
เนาะ
อ่ามันบ่ได้
มีดได้อเนาะ
เออ
จะงามเนาะ
กินได้นี่ว่าเป็นโคตรฮักเลยนี่
มันบ่แม่นมันบ่ได้ตัวหวานซะ
โอ้ <laughs> หน่อยาวเนาะ
หวานดิข่อยได้หมาน
ให้โศกกับมานให้พรกับมานหาหน่อยกับมานเนาะครูบาเนาะ
เออ
<laughs> เห็นบ่ยายได้บ่ยาย
ได้ได้มันดืดติ่งไปนี่นะ
เอามีดที่ปาดกกมัน
ก็คือว่าคุณครูสิมารับเนาะ
โอ้ยข่อยมึงเบียกอามาแต่สุดก่อนผมเฒ่ามันหวนอยู่อุมันอะเฒ่าย่านไปเวียกแล้วมันมันหนีบนะ
มันหนีบไว้เนาะเบิ่ง
มันมาทั้งขาด
โอ้
ตัวนี้ติ่งมันก็
อืมเอาบ่ได้
เลี้ยงปาดก็
นอนนี่เอายากแหน่จักหน่อย มันหนีบกันไว้อยู่
มันทันถือมันมันขาด
เข้ามาจูดเอาหยังวะ
ใช่
นี่แหละหอยจูดแต่ว่าเนี่ย
ให้ไหมป่า
ให้ไหมป่าไหมตอนให้
ยำเละนี่
ป้าเปรี้ยวเขาจักมา
โอ้เอารถจักรมาบ่โอ้คันหัวสิให้เจ้ากี่แรงมานำก็ดีเลยเด้
บ่ได้
เจ้าประคอมานำบ่ก็คากกันแหน่ซั่น
บ่ออกเว้ย
บ้านผู้ที่เบิดตีกระดูกหัวหมูมาถึงเนี่ย
ได้ได้บ่อีหลาน
เลยนะคือเขาเนี่ยเขาขายให้กันด้วย
ของงัดเนาะบ่สิได้นี่บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ยอมบ่
ตัด ยอมเนี่ย
ยอมซ้ำไปหากอใหม่บัดนี้ไปบ่เจ้าสองหน่อ หวาย
แกงมา
เฉพาะแต่เพิ่นนี่ก็ได้หลายอยู่เติบอยู่ดอกเนาะเพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นมานได้เพิ่น
ไปน้ำเน่าดูได้ดู
<laughs> อืม อืม ซอกหินเนาะ เพิ่นเจอเห็ดเพิ่นว่า
เฮ็ดเด้
ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้มันเป็นแกงกันเห็ดหยังหั่น
เฮ็ดข้าวไข่กับเฮ็ดดินเนาะ
เห็ดเขาไข่บ่
มาจมมาเก็บหยังอยู่นี่โอ้ย สามอันสามอัน
ตัวใดเห็ดเขาไข่
นี่ตัวใหญ่
มาสั่นบ่ เห็ดอิหยังตัวนี้
เดี๋ยวเฮ็ดดินตัวนี้เก็บเอาเก็บเอา
มันเพาะมันอยู่ดินเนาะ
เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย อย่าเป็นคนเก็บบ่ได้
พวกเรา บ่มีดบ่โอ้มันเอาง่ายเนาะ
บ่บ่บ่ บ่ง่ายนะดอกนึง นี่ดอกนึงอยู่พุ่นนี่
โอ้
นี่ก็ดอกนึงหัวหน้านี่ว่าไง นี่นี่นี่สองสามดอกนี่
เอาดิ
นี่นี่ ฮะดอกนึงเก็บเอาเก็บเอา
บ่ทันมีคนมาได้นี่เนาะ
นะ
โอ้ย เฮ็ดได้เด้อ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดดินเนาะ
เฮ็ดดินดู แม่กระตาได้ไหม
มันเปื่อยเด้ตัวนี้
บ่เอาตัวนั้นตัวเอาตัวนั้นสามอัน
เปื่อยแล้วเนาะ
แกงขึ้นเอาใหม่เนาะ
ก็สุดยอดเด้แกงใส่หน่อไม้นี่
ไปเก็บบกก่อนตัวนี้แก้ไข
ขี้เงี้ยนเนาะ ขี้เงี้ยนเนาะ เงี้ยนแต่ว่า เขาอันนั้นเด้มันกินกาแฟ
อืม
มันกินกาแฟแล้วบัดนี้เขาเอาตัวนั้นหั่นมาเฮ็ดกาแฟตัวขี้มันหั่น เดี๋ยวจอกละแสนอยู่ปากซองฮะ
ขี้เห็นบ่มัน
เออกาแฟขี้เงี้ยนขี้เงี้ยน
ใช้ ใช้เท่านั้นค่ะ
ว่าไง
ได้บ่เจ้า
หนาก็เอาแต่หมกบก นี่ก็ได้ดอกหนึ่ง ใส่
ข้ามหัวผมช่วยเบิดนะ
เออหมกบก
หาต่อไป บักบกก็ได้เอาเนาะโอ้หลายแท้กองเดียวนี่
คือกองไว้นี่เนาะ
เออคือเขาเก็บไว้กองไว้เนาะ
มันกินได้ได้
ปวดถุง
พอย่างมันก็แตกเองมันได้ไก่
โอ้ มีสองหนออยู่นี่ เพิ่นย่างกายเด้นี่ โอ้ นี่ คือสิแม่นเพิ่นย่างกาย ໃຫຍ່ຍາວໄດ້ບໍ່ຄູບາເດ້ສອງໜໍ່ນີ້ບໍ່ທັນມີໃຜຍ່າງມາທາງນີ້ຂ້ອຍຍ່າງຜູ້ດຽວໄດ້ບໍ່ຍາຍ
กล้องไปกล้องกล้องไว้
ເຈົ້າລະມ່ວນນຳບັກບົກເນາະບັດນີ້ເນາະ
ฟ้าหน่อไม้จ้ะอะไรคือได้หน่อใหญ่
ຮະບໍ່
อยู่ไสล่ะ
ບໍ່ເຫັນນະເຫັນແຕ່ສຽງຟັນໄມ້ປອກໆຢູ່ຫາກບໍ່ແມ່ນຄົນເຮົາເດ້ຄົນເຮົາຟັນໄມ້ຢູ່ເທິງພຸ້ນອືມເຈົ້າວ່າເປັນຄົນລົງໄປຕັດມື້ໜຶ່ງຂ້ອຍລະວ່າຄົນເຂົາບໍ່ແມ່ນແທ້ຄົນຕົວເອງເນາະ
อ้ายก็เป็นคนธรรมดาถ่ายไว้นะเจ้าหน้าว่ากูบ่เฮ็ดเวียก
<laughs> ให้หัวหน้าเบิ่งบ่ <laughs> ครูบาประมาณนี้แหละเห็นนี่แหละ <laughs> มันบ่ทันมีคนมาทางนี้แล้วนี่
ยังเลย
โอ้แข็งแท้
ครับที่น้ำจะเอออ่าลุงครับบ่ได้เนาะ
หลายเติบไปเนาะ
คนเฮาได้อยู่ลงคนเฮา
ฮะ <laughs>
เออ
ได้บ่นกบ่เห็นนกบ่
บ่บ่
เฮาสิได้กินอยู่บ่นกมื้อนี้
บ่ได้กินดอกมันบ่มี
บ่มีเนาะฝนมันตกเนาะ
เนาะมันบ่ได้
บรรยากาศแบบครึ้มๆแหล้ว
นี่เขาว่าอยากให้โฮนี่ไล่ตามหินนี่โอ้
เฮ็ดหยัง
ไล่หมูโลดเขาว่า
มีหมูอยู่ในซอกหินนี่บ่
หมูหมูหมูอยู่กองหิน
ว่าซั่นบ่
อือ
บ่
มีคำหินเขาว่าเลาะมึงโลดนี่ไปเนาะมึงเขาว่านี่โลดบ่มีตรงยาง
ได้อีแล้วเฮ็ดพอได้ใส่แกงหน่อไม้แหล้วเก็บเอาตามป่าตามหยังนี่แหละ
เสียงไผ
เจ้าเฮ็ดหยังไงเจ้าซ้อมไว้บ่หน่อไม้ฮะ
มาเบิดกับตา
โอ้ยสมัญญาแท้ตัวนี้
จะสอนหัก
ผู้ใดเอามาตัวเนี้ย
นี่เด้เอาอยู่นี่
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ ໂອ້ ເຈົ້າເລືອກແຕ່ໜໍ່ໄມ້ໂຈດເນາະ
ເອົ້າ ກໍເອົາຕົວນັ້ນໄປຈູດແຕ່ວ່າ
ເອົາບໍ່ເຫັດນີ້
ເອົາໃສ່ໃສ່ຫັ້ນແຫຼະ
นี่เด้เห็ด
อืมเฮ็ดหนังงัวนี่นั่นน่ะ
ເຫັດໜ້າງົວ
อืม
กินเป็นป่ะ
ก็เป็นแต่ว่า
แกงใส่หน่อไม้ครับ
มันจะทำไมได้ฮะเฮงนั่งมีหมูอยู่บ่จ้าขวดเบิ่ง
ຂ້ອຍເຫັນຢູ່ດອກໜຶ່ງຢູ່ຢູ່ຫັ້ນ
อันนี้มันเน่า
เน่าเลย
เน่าเลยให้บอกไม่มีไม่หมูมัน
ນີ້ຂ້ອຍເຫັນຕົວນີ້ແບບນີ້
บ่แม่นหนังงัวได้เฮ็ดกับไข่
เออเห็ดโพนี่
เออเฮ็ดกับไข่ได้นี่มันก็บ่ตัวนั้นแล้วมันหนักเน่า
ปนเสียบเสียบนะ
อันนี้มันมีโพนนี่เฮ็ดกับไข่บ่มีหมูบ่เน่าเบิดนี่เด้นี่ดอกหนึ่งใหญ่เน่าเนาะเฮ็ดกับไข่เด้นี่เฮ็ดโพนเฮ็ดแซ่บเลยหอมตำป่นตำแจ่ว
ເຮັດແຈ່ວເອົາບໍ່ ຕຳເຮັດແຈ່ວບໍ່
เด็ดหนวดก็เอา
ເຫັດອີຫຍັງນີ້ ນີ້ເດ້ ມັນເປັນຈຸກນີ້
อุ้ย
ອັນນີ້
เฮ็ดเถาไข่เด้อค่ะ
ໂອ້
เน่าเบิดโอ้ย
ໄດ້ຢູ່ຕົວນີ້ຫະ
ได้ก็เอ้าเฮ็ดเขาไข่แต่ว่านั่นใหญ่ทุบเนาะแม่นทำบ่
เอาที่
โอ้ยเน่าเบิด
มันเน่าเลยโอ้ยแม่
เฮ็ดของเอาเนาะ
อันนี้มีดอกจุ่มสองดอกเลยเอาเอาเอา
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันนี้เฮ็ดหนวดนี่
ใส่เบิ่ง
อืม
เบิ่งแม่เบิ่ง
นี่เฮ็ดเขาไข่เนาะ
แม่น
ຈົນບານເບິດເນາະ
จนเน่า
ບານຈົນເນົ່າເນາະ
จนเน่า
เออ
กินบ่ได้เฮ็ดหัวตัวนี้
ໃສ່
หมอนี่ไปใบยังค่ะ
ແນວໃດ
อันนี้หมอนน้
ແນວໃດເຫັດໜວດ
บ่มันบ่แม่นเด้อตัวนี้กินบ่ได้
ໂອ້
ำโอ้แม่นแล้วเนาะประจำ
เบอร์
ใช้เห็ดหนวดตัวไหน
มันกินบ่ได้อันนี้ทั้งหา
นี่นะวะ
หอยหอยเดือ
เออหอยเดือตะวันนี่หั่นสิบหน่วยต่อสิบพัน
ວ່າຊັ້ນບໍ່ ຫ້ວຍ
หอยเดือจะโอ้ย
เรื่องมาหาพัน
เออหน่วยละพันยัง
ຂ້ອຍວ່າເຫັດ
หน่วยสิบพัน
ເຫັດຫອມ ເອີ ນັ້ນຫອຍຫອມບໍ່ແມ່ນເນາະ
หอยหอมกับหน่วยเนาะโอ้ยหีออก
ว่าได้ไหนนะทำไมเปื่อยโอ้ยบ่ได้ค่ะเปื่อยก็ว่าแม่น
เจ้านี้เอาใจไปใส่กินกูว่า
ฮะ
เจ้ากูว่าไหนพี่บ้านใหม่เพิ่นนั่ง
เอ๊ะหน่อไม้
มันใช่ต่อไหน
กินเป็นซะบ่
ได้นี่
ເຫັດບໍ່
ขี้กระเดือนเนาะ
ຄືເຫັດປວກເນາະ
สั่งฟ้าคือสั่งไฟแต่บ่เนาะ
จักมันใหญ่ทุก
กูว่าไม่สั่งฟ้ากินได้บ่
ได้แกงก็ได้
เนาะให้อ่อนใช่ถ้าก็เอาใหม่สั่งฟ้าค่ะแม่นว่าขี้กระเดือน
เดี๋ยวสิเอานะเฮ็ด
แบบเบื่อวะ
เฮ็ดอันนี้เด้เนี่ยบางเก็บ
แม่นนะคนนี้
นะตัวนี้เดี๋ยวมันงะ
โอ้ย
บ่จักเฮ็ดเฮาบ่ต้องเอาดอกเนาะบ่อยาก
โอ้ย
ມັນຫຼາຍຢູ່ ມັນຫຼາຍຢູ່
แกงจะได้แกงแกง
แกงใส่กระเดือบ่
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ບໍ່ຍະ
ນີ້ເດ້ຈະແມ່ນເຫັດປອມມັນຄືເຫັດອີຫຍັງ
ເຫັດອີຫຍັງ
ບໍ່ຮູ້ເດ້ແມ່ທຸມເບິ່ງ ບໍ່หั่น
ຄືເຫັດ ສີແດງ
แม่นบ่เห็ดน้ำหมาก
ใส่หมกบกอีก
เออ
แม่นบ่
อืมเฮ็ดหนา
เห็ดหนา
กินได้บ่
มันเก็บใส่กันเฮ็ดเฮ็ดมันสิเน่าเว้ย
ได้บ่ อืม
เป็นอย่างมันแก่พิษ
นี่ก็ได้พอแกงเลยเด้เนาะ
หลายคนเด้ใส่กันเป็นพอองค์หนึ่งอยู่เนี่ย
อืม ยังบ่เบิดได้หมู่เห็ดนี่ขอยย้านบ่แม่น
อืม
สิกลับไปเก็บก่อน
นี่เขาเก็บเอาคือกัน
ไปเฮาก็เลือกออกเนาะคันบ่แม่นเนาะ
อืม
แม่นเด็กเขาก็เก็บเอาคือกัน
นี่นี่อยู่หมู่นี่อยู่อันนี้หลายๆ
แกง แกงใส่กันเอาเฮ็ดถือเอาไหมไปใส่กระตาเขา
นี่ผักเป็นผักกินแข็งค่ะ
เอาเอามีใบมันก็เอาโลด
อยู่กับหมองแล้วเนาะ
อืมเดี๋ยวกระตาเฮ็ด กูถามหอดจุจีนี่ได้เฮ้ยกูไปใส่ที่บ่เด้
บ่เอานะจุจีบ่เอา
เตรียมมาอยู่เด้อ
โอ้ยไผสิไปใส่จุจีเนี่ยมันสิกุดจุจีเนี่ยมันได้เบาปะ
ไปพอวันเดียวพรีดพง
นี่แหละย้ายกันไปแล้วเก็บไปนักบักบกบ่เจ้าเนี่ย
นะบ่บกนะบ่บก
<laughs>
บ่นักดอกหน่อไม้มันบ่ได้หลายปานใด
เฮียงเฮ็ดบ่
เฮ็ดแต่บัดนี้
ย่ามันนะครับตัวได้เรือเขาก็เอาเด้อ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดดินพอดีงาม
เก็บหมกโบก
กองไว้ท่าแล้วเนาะ
นี่นี่บ่หนึ่งนี่
<laughs>
แล้วผกแว่นอ่านหัน
เฮ็ดเฮ็ดตาคนก็มีเนาะ
เห็นแล้วบ่จะไปเบิ่งเบิ่งให้มันก็ยกของที่ตา
แนวได้ว่าเฮ็ดตาคน
เอาไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอาสิพาไปเบิ่ง
ได้มันเป็นองค์โลกด้วยค่ะ
อันนี้เฮ็ดตาคน
ใช่
แต่ไม่แบ้นรวม
พี่พี่
บ่ได้หลาย
โอ้นี่นี่บ่
อืม
เห็นหลายอยู่หยังมา
เฮ็ดตาคน
มันเป็นเมืองๆเนาะ
อ่า
เออลูกขอได้เฮ็ดใช่
อยู่บนนี้มันแหงบ่ทันอันนั้นซ้ำมันก็บ่อยู่บนใดล่ะแม่มึง
ไก่มาไก่คุณเจ็บท้องไก่
ฮะ
คุณเจ็บเจ็บท้องลูกได้นะ
แม่มาปกกูขึ้นมาอีกตาย
บ่มีก็เขาบอกอยู่นี่พูนอยู่รุมพูน
มันต้องคง เนี่ยกองมาสิกก็ได้สามก
ห่วยกูบ่าไปจักดอกเลยเฮ็ดน่ะได้ดอกบักใหญ่เนาะไปผู้เดียวล่องๆเลยเฮ็ดเฮ็ดหยัง
เห็ดกับไข่
นั่นเหรอแดง
เห็ดดิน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 เห็ดขา
โอ้ยน้ำเด็กงู
เห็ดดิน
มันหาง่าย
เฮ็ดดินเนาะอยู่ดินเนาะ
อืม
<laughs> นี่นี่มาเบิ่งแน่นี่เฮ็ดหยังนี่
เบื่อ
ຮະ
เห็ดเบื่อ
ບໍ່ແມ່ນຕິ
แม่น
ເຫັດເບື່ອບໍ່
แม่นเห็ดเบื่อ เห็ดขี้กระเดือนติ เบิ่งเบิ่ง
ເອີ້ນເອີ້ນຊຽນເພິ່ນມາເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະນີ້ນະນີ້ດອກຈຸ່ມ
อืมเห็ดขี้กระเดือนเห็ดขี้กระเดือน แม่นแล้ว อืม เห็ดขี้กระเดือนกินได้
ຍ່າງໄປກໍເຫັນໄປເນາະ <laughs>
ถือก่อนนะ
ยังพร้อมยืงอยู่
ໄດ້ເຊີຍເນາະ
บ่แม่น ไม่รู้ไม่
ເລາະໄປເລື້ອຍບໍ່ນີ້
จักแล้วจักทางใดดิ
ແນ່ ອອກຮອດແຄມທາງແລ້ວນີ້ ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປເທິງພຸ້ນບໍ່
รถอยู่ไสเดี๋ยวโดดฮะ
ທາງເທິງພຸ້ນແຫຼະ
ห่วยลงไปป่าคนนั้นเหรอ น้าคนหนามคนแล้ว
ເອົາມາຮອດບ່ອນກິນເຂົ້າລະ ບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນເກົ່າບ່ອນເດີມ <laughs>
มาเด้อมาเด้อ
พ่อบ่ได้หน่อไม้บ่พ่อ เอาบ่
ໂອ້ໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ
ไปไปไปหาเอา
เอาเอามาในที่หมีตัวหนึ่ง เออเอาผ้าเข้าไป
เด้ลุงบ้าว่ากระตาหันเอาเนื้อเดียวนี่พอบ่
เอาหน่วยใหญ่
เอาหน่วยตัวนั้นหันมันจะสบาย
หน่อยปอกใส่ข้อ
เอามา
ไปกระตาไปกระตามามาถ่ายหัวตะกูนั่งสง่าอยู่
ใช่อะโดดเลย
สิไปไสไปหาเอาอีกบ่นี่
โอ้ยตื่นเลยเอาไปตีนกิน
มาจะยิงกับข่อย ตอนนี้ก็มุ่งไปถา
ลุงมาได้เพื่อ
ย่านฝนตกคน
กัน
ย่านฝนตก
เอาไปข่าวกลับมาคือ
ตำบักหุ่ง
ก็ได้หาด่านสิบสองโมง
เกี่ยวเปียก
เด็กอยู่กระสอนนะ
จะเมื่อ
สุดยอด
มีแก้วเพียอีก อีกกับหนังแน่เนาะ
หนังหนัง
เดี๋ยวพี่เอามาตะบัดเนี่ยชวน
โอ้ เขาไปเมืองนึงนี่ในทุ่มเราไปเมืองนึงก็ได้ได้บ่เฮ็ด
เออ กันทุกคน
ไปแกงหน่อไม้เนาะ แหน้ำละ จีหนังแน่เนาะ
หนัง
หนัง
หนังเกาหลี
มันบ่แม่นจีเนาะ
เกี่ยวเปียก
โอ้ได้แจ่วเพียมาอีกเนาะ
กี่ขวด ใหญ่ดีร้องเลย งับเดี๋ยวเขาจะมาอาจจะพอจากหัวป้าอยู่
จีหนังเหล่าขาว ສຸກແລ້ວບໍ່
ถูกแล้ว
<laughs> ຢາກດຳໜ້ອຍໆໜຶ່ງເນາະຢາມັນເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນທາງໃນເອີບໍ່ໄດ້ກິນທາງນອກເນາະ
ตำแซ่บๆตำ
เอาถ้วยนี่ได้มา
มันเซฟเอบ่ได้ยังมัน
เซเบมาบ่ทันเนาะเซเบมาบ่ทันบ่ได้เฮ็ดหยัง
แนวหนึงก็ได้กินแนวหนึง
มายงป้าบ่
แมนแมนมาครับลูกปลาเด้อพี่น้องเด้อมากับสูตรญี่ปุ่น
<laughs>
มีดอกมีแต่หน่อไม้ปอคือมึงเอาอะบ่อึด
ทางหลังเจ้าหันแม่มาปีไรกับเปียก
ลาไปให้ได้ลาน้ำนี่
ทางหลังเจ้าหันน่ะ
ตำบักฮงตำบักฮงตำบักฮงคือเก่ามากมากอิหยังนี่
เอาใส่แกงหน่อไม้ต้ม
มากอิหยังนี่
ได้
อาแบนมากอิหยังนี่
หาหน่อไม้เมื่อกับ
สิตำบ่
มายังแดกป้าว่า
ก็ได้ว่าบ่หางอยู่
สิตำอีกบ่นี่
ก็ได้ว่าบ่หางอยู่
ก็บ่เท่านั้นได้หัวป่าเบิดแต่เหือ
เอาว่าหมาเนี้ยก็บ่เคยกินมาเขาจะ
มันตายเอาคะแนนสิ
มันเบิดเท่านั้น
สิลงหลุมนี่หลุมมันเลิกนี่ <laughs> โอ้เลิกปานนั้นเนาะบัดเดี๋ยวนี้บ่ได้เลิกเลยนี่ลงไหมลงไหมลงไหมเบิ่งหะโอ้ตอนนั้นก็เลิกนี่แหละมานี่เมนูปิ้งปลาค่อแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ฝีมือแม่ใหญ่ทุ่ม
เออ
<laughs>
แม่เซฟเอ
แต่ก่อนแม่นเซเบเด้อเดี๋ยวนี้แม่นอ่าแม่เซเบตำบักหุ่งฝีมือยาย
แซ่บ
ยายเข้ม
ไปของยายเข้ม
นี่แหละอาหารบ้านเฮา
นั่นนั่นเขา
แกงหน่อไม้คือเก่า
ใช้ราคามาไหมลูก
<laughs>
มาบานาได้กินยาไปซื้อผมซื้อพังพังแบบนี้หั่นน่ะ
หัวหน้าหัวหน้ากองทัพบ่เสือลายนี่บ่หัวหน้ากองทัพบ่เสือลายทหารนี่นะ
หามก็กลัวมันเย็นแกงเอาใหม่
ว่าสิกินร้อนๆเย็นไว้เนาะ
ผลมาเดี๋ยวเด้อครูบา
มา
พอดีมาพี่เอาไปใจมาใหม่ผมหน่อยหนึ่ง
อู้ขวดตรวจๆอยู่เนาะ
เข้มหมดยังไง
อ๋อเขาใหญ่เนาะกูบ้านเนาะ
นะคะ
อ๋อเขาใหญ่ได้อยู่เนาะ
กินดูนะ
ว้าวได้พอได้
มาฮอดได้ก็สิได้กลับแล้วเด้อเบิดทุกคนฝนตก
เมื่อกันเมื่อ
เออมึงน่ะมันต่อใหญ่น่ะขี่รถจักรไปแน่
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อทุกคน
เครื่องลูกอยู่ไสเครื่อง
เอาทางนั้นพูด
สิได้กลับกันแล้วบัดนี้ฝนตกอ๋อนี่ก็เป็นไม้ที่เราตัดมาจะเอามาเฮ็ดเรือไฟได้อยู่วัด